กำลังจะเดินเข้าสวนองุ่น พี่น้อง ก็จะมาทำคลิป รายงานพี่น้องเรื่อง การหล่อเสาพี่น้องหล่อเสา หล่อเสา ทำค้างองุ่น พี่น้อง กำลังจะรายงานพี่น้องเผื่อพี่น้อง เอาเอาไปใช้เอาไป ดัดแปลง ให้เป็นประโยชน์พี่น้อง ถึงแล้วพี่น้อง <coughs> นี่ พอดีแม่บ้าน เอาถุงปุ๋ยมาทับไว้ เมื่อวานนี้ผมแกะ ผมแกะแบบแล้ว แกะแบบออก ก็ยกดู ยกดูก็แข็งแรงดีพี่น้อง แข็งแรงดีมาก นี่ผมแกะแบบผมก็ หลังไม่ค่อยดีเนาะผมจะยกอันนี้ออกมาก็พี่น้อง อืม หลังไม่ค่อยดี นี่ ส่วนหนึ่งผมก็ กำลังจะเอาปูนเทใส่ตั้งเสาไว้แล้วอย่างนี้ นี่ผมตั้งเสาไว้แล้ว ให้แม่บ้านช่วย ตั้งเสาไว้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเอาปูนเทใส่เข้าไป เสานี้แข็งแรงดีแข็งแรงกว่ารุ่นก่อนพี่น้อง ก็มารายงานให้พี่น้องทราบพี่น้องว่า ทำ ทำชุดหลังที่ผมทำเนี่ยมันแข็งแรงดีพี่น้อง แข็งแรงชุดก่อนที่ผมทำเป็น เป็นเหล็กรูปตัว ซี มันแข็งข้างหนึ่งมันอ่อนข้างหนึ่ง และมันก็ทำให้ ทำให้เสาเดาะหักได้ เสาน่ะ เวลาเรา เวลาเราเขย่าดูมันเอ็นไปเอ็นมานะพี่น้องมันน่วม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 เหมือนกับมันจะหักคือมันเดาะ มันเดาะว่างั้นเถอะ แต่รุ่นนี้ผมลองดูแล้วเมื่อวานนี้แข็งแรงดี โดยที่ผมใช้เหล็กเส้นตัวนี้ นี่ เป็นเหล็กเส้นอ่า เหล็กเส้นที่ผมถอดผมลื้อมาจาก จากตะข่ายกั้นกั้นล้าวไก่ นะที่เป็นเหล็กกับพี่น้องที่เป็นแผ่นๆนะผมก็ ไปลื้อมาเป็นซี่ๆแล้วผมก็ดัดให้มันตรง เนี่ยใช้เหล็กอย่างนี้เองพี่น้อง ส่วนปลอกมันก็ใช้ปลอก อ่าใช้ใช้ปลอกท่อ พี วี ซี เป็นท่อ พี วี ซี นิ้วครึ่งผมก็หั่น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 ให้เป็นชิ้นๆแล้วก็มาทำปลอก ผมก็ใส่เหล็กตัวนี้ไปสามเส้นเนี่ย ปรากฏว่ามันแข็งแรงดีพี่น้อง มันแข็งแรง ปึ้งเลย ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เป็น เป็นท่อ พี วี ซี นะพี่น้อง เป็นท่อ พี วี ซี ผมใช้กอกปูน พอกอกปูนแล้วผมก็เอามาวางในแบบเลย เอามาวางในแบบเสร็จแล้วก็มี มีอ่าผมจะให้ดู เสร็จแล้วผมก็มีเนี่ยตะข่ายเอ็นอย่างเงี้ยผมหุ้มไปชั้นหนึ่งแล้วก็เอาลวดมัด หุ้มไปที่ หุ้มไปที่เสาท่อ พี วี ซี หุ้มหุ้มม้วนม้วนหุ้มไปแล้วก็เอาลวดมัดมัดมัด เพื่อว่าเราจะให้ เราจะให้เอ็นตัวเนี้ย เกาะปูนเอาไว้พี่น้องมันจะได้ไม่หลุด ไม่งั้นมันถูกแต่ผิว ถูกแต่ผิวท่อ พี วี ซี มันอาจจะหลุดได้เพราะเนื้อปูนมันเหลือบางใช่ไหมพี่น้อง อ่า ผมก็ ยกไม่ไหวนะพี่น้องคนช่วยไม่อยู่ยกไม่ไหว หลังไม่ดี นะ ไม่รู้ว่ามันแข็งแรงขนาดไหนแต่ที่ใช้เหล็กเส้นตัวเนี้ยแข็งแรงดีพี่น้องโอเคพี่น้องก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ใช้ปลอกท่อ พี วี ซี และใช้เหล็กเส้นตัวเนี้ยแข็งแรงดีปึ๊กเลยพี่น้อง นะ พี่น้องก็ลองเอาไป เอาไปเพิ่มเติมเอานะพี่น้องลอง ลอง ลองเอาไปแก้ไขเพิ่มเติมนะนะนั่นอีกต้นหนึ่งวันนี้ผมจะเท นี่ เป็นสองต้นเดี๋ยวผมจะเทเองค่อยๆทำไป นะ ผมจะเทสองต้นนี้ นี่ ส่วนต้นก่อนๆนี่ก็มีให้เห็นนี่มันร้าวพี่น้องเห็นไหมมันร้าว นะแล้วมันเดาะนะยกขึ้นมันอ่อนนุ่มเนียมนุ่มเนียมเลยเนี่ยมันร้าว มันร้าว ขนาดผมใช้ไม้ไผ่ใส่ด้วยนะมันก็ยังมันก็ยังน่วมเนียมอยู่ไม่แข็งแรงพี่น้อง ไม่แข็งแรงรุ่นก่อนนี่นะไม่แข็งแรงแต่รุ่นนี้ แข็งปึ๊กเลยเลยมาถ่ายทำให้พี่น้องดูว่า เสารุ่นนี้ที่ใช้ปลอก พี วี ซี ทำและใช้ ใช้ ใช้เหล็ก ใช้เหล็กโครงตะข่ายแบบนี้ ใส่ไปสามเส้นแล้วก็ใช้ปลอกทีๆหน่อยนะพี่น้อง ผมก็วางปลอกประมาณสิบเซนสิบเซนสิบเซนวางปลอกปรากฏว่าแข็งแรงดี นะ คลิปนี้รายงานไว้แค่นี้ครับพี่น้อง รายงานไว้แค่นี้มารายงานให้พี่น้องทราบว่า เสาปูนที่ผมทำรุ่นหลังเนี่ยแข็งแรงดี นะ นะ สวนองุ่นข้างบ้านชายทุ่ง ตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ลาไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะรายงานใหม่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ กราบลาไปก่อนสวัสดีครับ